มาจากคำใหญ่ๆ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้ว มาพ้อกันคือเก่ามาค่ะ มื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อลวกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเนื้องัวค่ะ มาลุยเลยค่ะ มื้อนี้กินอยู่ทุ่งนาค่ะพี่น้อง บ่ทันได้คน ขออนุญาตคนค่ะ มาจ้า คนเรียบร้อย ปรุงเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เป็นน้ำใสเด้อค่ะ บ่ได้ใส่เลือดสดเนาะค่ะพี่น้อง บ่มี มีแต่เนื้อค่ะ เป็นเนื้อลวกค่ะพี่น้องนี่ ลวกมาแบบมีเลี่ยมแลเนาะค่ะ อย่างละติดข้าง มาจ้า แซ่บๆ นำกัน ใบพริกจี่ กะปิ กะหล่ำ แล้วกะถั่วค่ะ ผักแกล้ม มาลุย แต่ว่าอยู่ในนี้ก็ใส่พริกเผาลงไปก็เผ็ดแล้วค่ะพี่น้อง มาจ้า เส้นยาวเหนียวนุ่ม เป็นเส้นเล็กค่ะ คือยาวแท้ บ่แล้วมือคือเก่าค่ะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาจ้ะ หอมดีฮะ พริกจี่ เบิ่งเส้นก๋วยเตี๋ยว ยาวๆ มาจากคำใหญ่ๆ มื้อนี้ได้ลูกชิ้นลูกใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นลูกชิ้นเนื้อเนาะค่ะ ใส่ผักชูรสกับกะหล่ำ ผักตามมีตามเกิดค่ะพี่น้อง อยู่ทุ่งนา ก๋วยเตี๋ยวเนื้อทำเอง ป๊าด เส้น บ่แล้วมือดอกพี่น้อง แซ่บ เฮ็ดเองก็แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ผักก็ได้ ข้าวเที่ยงบ่าย 3 ค่ะพี่น้องค่ะ มัวแต่เฮ็ดเวียก บ่ทันได้กินข้าวเที่ยง ข้าวถอกแล้วค่ะพี่น้อง อีกบ่โดนก็ได้เกี่ยวค่ะ ถอกหมดละ ใกล้จะได้กินข้าวใหม่แล้วเนาะค่ะ ใส่ตะเกียบบ่ค่อยเป็นค่ะพี่น้อง แซ่บ ลูกใหญ่ฮะ เอาล่ะค่ะพี่น้องคะ เหลือลูกชิ้นลูกหนึ่ง กินบ่หมดค่ะ อิ่มแฮงหลาย แซ่บคักอิ่มหลายคือเก่าเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ มื้อนี้ก็มากินบรรยากาศทุ่งนาเนาะค่ะ ก็ได้เฮ็ดเวียกเนาะค่ะพี่น้อง มาเฮ็ดเวียกอยู่ทุ่งนาก็เลยห่อข้าวห่อน้ำมากินนำเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้เป็นเมนูง่ายๆเนาะค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อลวกเนาะค่ะ เฮ็ดเองค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ ถ้ากินมูมมามก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ